จัดทำแฟ้มนายจ้างอิเล็กทรอนิกส์ตอบโจทย์รัฐบาลดิจิทัล มิลเลนเนียมออโต้อุบลราชธานีเชิญลูกค้ามาสัมผัส The Seven โฉมใหม่ อาชีวะอุบลเปิดสอนหน้ากากอนามัยป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อุบลเพิ่มมาตรการเสริมใจโครงการบวชใจตามรอยหลวงปู่มั่นก้าวผ่านโควิด สิบเก้า ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
ใหม่ เอส ยี่สิบหก Gold มี ยู เอช ที แล้ว
New เอ็ม จี Extender กระบะพันยักษ์ให้มากกว่าความแกร่ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้พบกับดิฉันจีณชยาจีปณัฐิการค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะคะ ทางจังหวัดอุบลราชธานีของเราค่ะ จัดทำแฟ้มนายจ้างอิเล็กทรอนิกส์ ตอบโจทย์รัฐบาลดิจิทัล ยกระดับการให้บริการประชาชนให้เข้าถึงบริการได้สะดวกและรวดเร็วค่ะ
นำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น
ที่ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดอุบลราชธานี นายเทียนชัยพุทธรังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดโครงการจัดทำแฟ้มนายจ้างอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อจัดทำข้อมูลนายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ประกันตนในแฟ้มนายจ้างเข้ารูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ตอบโจทย์รัฐบาลดิจิทัล ยกระดับการให้บริการประชาชนได้เข้าถึงบริการที่สะดวกรวดเร็วโปร่งใสหลากหลายช่องทางโดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดอุบลราชธานี ได้นำแนวนโยบายดังกล่าวมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม เพื่อปฏิรูประบบและวิธีการปฏิบัติราชการ โดยนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการข้อมูลแฟ้มอิเล็กทรอนิกส์ มาจัดการข้อมูลนายจ้าง ลูกจ้าง ผู้ประกันตนทั่วประเทศที่มีมากกว่า เก้าแสน แฟ้ม ให้สามารถสืบค้นเข้าถึงและให้บริการข้อมูลได้อย่างสะดวกรวดเร็ว พร้อมยกระดับการให้บริการประชาชนทางอิเล็กทรอนิกส์ไปสู่รัฐบาลดิจิทัล สามารถเข้าถึงบริการได้หลากหลายช่องทาง ครอบคลุมทุกรายละเอียด ทันสมัยครบวงจร เป็นการตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ยุทธศาสตร์ที่ หก การปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐ ซึ่งโครงการจัดทำแฟ้มนายจ้างอิเล็กทรอนิกส์ เปิดโครงการและเริ่มดำเนินการพร้อมกันทั่วประเทศคุณผู้ชมคะ มิลเลนเนียมออโต้อุบลราชธานีนะคะ เชิญลูกค้ามาสัมผัส The Seven โฉมใหม่ พร้อมยกทัพยนตรกรรมระดับพรีเมียมมาจำหน่ายในราคาสุดพิเศษค่ะ
ดับเบิลยู ดี เซเว่น
มิลเลนเนียมออโต้อุบลราชธานีจัดงาน Experience The Seven by Millennium Auto ที่โชว์รูม Millennium Auto อุบลราชธานี ในวันที่ สิบสองถึงสิบหก มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นี้ โดยภายในงานมีการจัดแสดงยนตรกรรมสุดหรู บี เอ็ม ดับเบิลยู The Seven ถึง สอง รุ่นคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เซเว่น สี่ห้า แอล อี xDrive M Sport และ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี M Sport โฉมใหม่ ที่เน้นความสง่างาม ดีไซน์กระจังหน้าทรงพลัง เพิ่มระดับความหรูหราให้แก่ผู้ขับ นอกจากนี้ Millennium Auto ยังได้นำยนตรกรรม Premium Hatchback อเนกประสงค์ บี เอ็ม ดับเบิลยู หกสามศูนย์ ดี จี ที เอ็ม Sport และ เอ็กซ์ ทู มาเสริมทัพในงาน บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดสี่ห้า แอล อี xDrive M Sport เน้นความสง่างามและทรงพลังด้วยไฟหน้าเรียวยาว ตัดกับกระจังหน้าทรงไตคู่ขนาดใหญ่ สร้างเอกลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยระบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู Laser Light เสริมความหรูหราสะดุดตายิ่งขึ้นด้วยล้อ Max M-Star Spoke ขอบ ยี่สิบ นิ้ว ขุมพลัง Plug-in Hybrid เครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ พร้อมเทคโนโลยี บี เอ็ม ดับเบิลยู Efficient Dynamics พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า ขณะที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี M Sport ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตร เทคโนโลยี Twin Power Turbo สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า จับคู่เกียร์อัตโนมัติ Steptronic แปด จังหวะ นอกจากนี้ Millennium Auto อุบลราชธานียังเสริมทัพรถหรูด้วยยนตรกรรมนำเข้ารุ่นพิเศษ บี เอ็ม ดับเบิลยู หกสามศูนย์ ดี จี ที เอ็ม Sport Premium Hatchback อเนกประสงค์สุดหรูเพิ่มความปลอดโปร่งในห้องโดยสาร ด้วยหลังคากระจกแบบพาโนรามิก พร้อมสร้างความสุนทรีด้วยเครื่องเสียงระดับโลก Harman Kardon ปิดท้ายด้วย บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ทู อีกหนึ่งยนตรกรรมสายพันธุ์ X โฉบเฉี่ยวด้วยดีไซน์สปอร์ตคูเป้ เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ เทคโนโลยี Twin Power Turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า มีหลายโหมดการขับให้เลือกผ่านปุ่ม Driving Experience Control อาทิ Comfort สำหรับการขับทั่วไป Eco Pro เน้นความประหยัดหรือ Sport เพื่อการตอบสนองที่ฉับไว ผู้สนใจสามารถมาสัมผัสพร้อมทดลองขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทุกรุ่นที่โชว์รูม Millennium Auto อุบลราชธานี สอบถามข้อมูลโทร หนึ่งสองแปดหก Millennium Auto Connect
สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับทีมงานสื่อมวลชนนะครับ กำลังจะเข้าไป test drive นะครับในเส้นทาง ของ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ก็มีพี่ๆสื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็นรองสั่งการ ตัวแทนจากสำนักข่าวนะครับ จะร่วม test drive ในครั้งนี้ด้วยครับ
เลื่อนกลับไปคืน ก็จะได้
อ่าโล
แล้วก็มีระบบ
ก็ในส่วนของ ดี เซเว่น เองเนี่ยอันดับแรกเลย ทางพี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยจะสังเกตเห็นเลยว่าเราเปลี่ยนจากคำว่าซีรีส์เจ็ดเป็น ดี เซเว่น หนึ่งเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ทุกท่านทราบว่ารถ ดี เซเว่น เองเนี่ยเป็นรถที่พรีเมียมหรูขึ้นมานะครับจะสังเกตเห็นที่กระจังหน้าเราจะมีความเป็นพรีเมียมแล้วใหญ่ขึ้นดุดันทำให้สร้างความมั่นใจในการขับขี่ แล้วก็ดูแล้วสมรรถนะทุกอย่างมันจะดูลงตัวเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับจะสังเกตเห็นได้เพิ่มเติมมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับเราสามารถมี plug-in เสียบชาร์จไฟฟ้าได้ทันทีที่เวลาไปจอดที่บ้านหรือที่สำนักงานหรือหน่วยงานไหนที่เขามีรองรับไว้สามารถเสียบชาร์จแล้ววิ่งต่อในระบบของไฟฟ้าได้นะครับไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยลดมลภาวะเรื่องของควันเรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับแล้วก็ลดโลกร้อนเปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้าครับผมรูปโฉมภายในก็เปลี่ยนทำให้รู้สึกว่ามีความเป็น entertainment มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนั่งการปรับเบาะนะครับแล้วก็ความอำนวยความสะดวกสบายในรถนะครับไม่ว่าการสั่งงานด้วย iPad เองก็ตามนะครับเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องใช้เป็นแบบอนาล็อกหรือเป็น manual แล้วเราก็สามารถหยิบ iPad ขึ้นมาสั่งจะเปิดเสียง หรือจะทำท่าทางยังไงเพิ่มเสียง volume ทุกอย่างได้หมดเลย ภายในก็จะตอบสนองความสะดวกสบายอย่างที่พี่ๆนักข่าวนั่ง จะเห็นว่านั่งสบายเหมือนนั่งอยู่ในบ้าน เคลื่อนที่ได้เลยครับครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับวันนี้เรามีงานตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก เรามีรถมาให้ test drive ถึง สอง คันนะครับสามารถสอบถามหรือโทรเข้ามาถามรายละเอียดได้ที่ หนึ่งสองแปดหก Millennium Auto Connect นะครับแล้วก็เลือกสาขาอุบลราชธานีสามารถที่จะโทรเข้ามาได้เลยครับ
ด้านอาชีวะอุบลราชธานีนะคะ จิตอาสาชวนประชาชนมาทำหน้ากากอนามัย และผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ไว้ใช้เองค่ะ
ล้างจานหรือว่าน้ำยาล้างมือได้ สิบห้า
ดรพงศักดิ์ดิพล ทาแก้ว ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการการขยายโอกาสทางการศึกษาวิชาชีพ และพัฒนาทักษะวิชาชีพ วิชาชีพเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงาน กิจกรรมพัฒนารูปแบบและการยกระดับ ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center Thailand สี่จุดศูนย์ ผลิตภัณฑ์ป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี ได้ดำเนินงานจัดฝึกอบรมและให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไป ให้มีความรู้ความเข้าใจ และทักษะในการจัดทำหน้ากากอนามัยไว้ใช้เอง พร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จัดฝึกอบรมโดยคณะครูและนักเรียนนักศึกษาจากสาขาวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ วิทยากรฝึกอบรมวิธีการเย็บหน้ากากอนามัยแก่ผู้ที่สนใจ ส่วนผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้แก่น้ำยาล้างมือ น้ำยาล้างจาน และน้ำยาถูพื้น จัดฝึกอบรมโดยครูสาขาวิชาสามัญสัมพันธ์ โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้กับประชาชนทั่วไปสามารถจัดทำผลิตภัณฑ์เพื่อสุขอนามัยไว้ใช้เองในครัวเรือน ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อีกทั้งยังเป็นการฝึกอาชีพเสริมสร้างงานสร้างรายได้ เกิดความประหยัดและลดรายจ่ายให้กับครอบครัวของประชาชนได้อีกทางหนึ่งด้วย ทางนี้สถานศึกษากำหนดจัดอบรม สอง ระยะคือ ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม มีนาคม และวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับผู้สนใจที่จะเข้าร่วมขอให้นำสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและรับรองสำเนาถูกต้องมาด้วยหนึ่งฉบับ โดยสามารถลงทะเบียนและเข้าเรียนได้ฟรีในทุกวันและเวลาที่เปิดสอน ทั้งนี้สถานศึกษาเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจจำนวนจำกัดเพียงหลักสูตรละ ห้าสิบ คน หรือวันละ หนึ่งร้อย คนเท่านั้น เมื่อเรียนจบหลักสูตรสามารถนำผลิตภัณฑ์ชิ้นงานได้แก่หน้ากากอนามัย น้ำยาล้างมือ น้ำยาล้างจาน และน้ำยาถูพื้น ที่เป็นผลงานจากการเรียนนำกลับไปใช้ในครัวเรือนได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นอกจากนี้หากมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนหรือสถานประกอบการใด สนใจที่จะฝึกอบรมความรู้ในหลักสูตรดังกล่าวให้กับบุคลากรในหน่วยงาน ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีก็พร้อมและยินดี ที่จะให้บริการจัดส่งครูวิทยากร จัดฝึกอบรมให้กับบุคลากรในทุกหน่วยงานที่แจ้งความประสงค์เข้ามา โดยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดเบื้องต้นได้ที่ งานประชาสัมพันธ์วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า สี่ หก ห้า สี่ หรือที่นางสาวกรกฎสีขาว เจ้าหน้าที่โครงการพิเศษและบริการชุมชน ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง ห้า ในวันและเวลาราชการ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ได้นำคำสอนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแนะประชาชนให้นำปฏิบัติตั้งสติดูแลใจตนเองในการช่วยเหลือแบ่งปันและห่างไกลเพื่อต่อสู้กับการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันค่ะ
แต่ว่าเราก็ปิดปิด
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรงของทั่วโลก ส่งผลให้ทุกประเทศทั่วโลกต้องมีการรณรงค์ป้องกันอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะประเทศไทย ถึงแม้ว่าสถานการณ์ยังไม่แพร่ระบาดมากนัก และที่จังหวัดอุบลราชธานียังไม่พบผู้ป่วยการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ตาม ล่าสุดนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้นำคำสอนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บุคคลสำคัญของโลก แนะประชาชนให้นำปฏิบัติใส่ใจตนเอง ตั้งสติลงมือปฏิบัติ ดูแลใจตนเองให้เป็นเลิศ งดตำหนิผู้อื่น นับเป็นการสร้างบาปหนักให้กับตนเองและเกิดความทุกข์ ทั้งนี้ได้คัดลอกคำสอนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต แชร์ผ่านสื่อออนไลน์ไปยังกลุ่มอสม และประชาชนที่มีสมาร์ทโฟน รวมทั้งแจกจ่ายให้กับนายอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ไปเปิดในหอกระจายข่าวด้วยทั้งนี้เพื่อนำพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปเปิดให้ประชาชน รวมทั้งกลุ่มเสี่ยง หรือญาติพี่น้อง รวมทั้งชุมชนได้เข้าใจ เห็นอกเห็นใจ และดูแลใจตนเอง ในการช่วยเหลือแบ่งปันและห่างไกล เพื่อต่อสู้กับการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่รุนแรงกันทั่วโลก ถึงแม้จังหวัดอุบลราชธานีจะไม่พบผู้ป่วยแต่อย่างใด เพื่อเป็นการป้องกันสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในการดูแลตนเอง นับเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง งดตำหนิผู้อื่น ซึ่งก่อให้เกิดการสร้างบาปหรือสร้างทุกข์ให้แก่ใจตนเอง ขอความร่วมมือประชาชนได้ถือปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตในหัวข้อ งดตำหนิผู้อื่น งดสร้างบาปให้กับตนเองและความทุกข์ใจให้กับตนเอง โดยปริยัติปฏิบัติปฏิเวทศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสอน และปฏิบัติให้ถูกต้อง อันจะส่งผลให้เกิดบรรลุธรรม ก่อให้เกิดปัญญาในที่สุด และเกื้อกูลกัน ทำให้เกิดความรักสามัคคีกัน และเกิดความสุขในชุมชนสำหรับธรรมะที่มอบในครั้งนี้เป็น เอ็ม พี สาม ความยาว ยี่สิบ นาที ซึ่งประชาชนและกลุ่มเสี่ยงจากต่างประเทศ สามารถนำไปเปิดฟังด้วยตนเองได้ผ่านมือถือทุกคน โดยเฉพาะผู้ที่เข้าพักรอสังเกตอาการ ภายใต้โครงการบวชใจ ตามรอยหลวงปู่มั่นก้าวผ่านโควิด สิบเก้า พ้น สิบสี่ วันให้ผู้ใหญ่ในท้องที่อำเภอตำบล สึกให้และมอบใบประกาศความดี คนดีรักบ้านเกิด และบัตรยินดีให้ต่อไป นอกจากนี้ฝากเน้นย้ำมาตรการของประชาชนในการดูแลตนเอง ให้พ้นภัยโควิด สิบเก้า งดการนำมือมาสัมผัสตาจมูกปากโดยเด็ดขาด ล้างมือบ่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อมีการสัมผัสจุดสัมผัสร่วมด้วยแอลกอฮอล์เจล หรือสบู่ก้อนหรือสบู่เหลว สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย เมื่อไปในพื้นที่ที่มีคนจำนวนมาก เช่น ตลาดต่างๆ ศูนย์การค้า โรงพยาบาล และเมื่อมีอาการคล้ายไข้หวัดรีบพบแพทย์กรณีอาการแย่ลง รวมทั้งกินร้อนๆ ใช้ช้อนกลาง ล้างมือบ่อยๆ ไม่ใช้สิ่งของใช้ร่วมกัน สำหรับผู้ที่ยังไม่ผ่านการเฝ้าดูอาการ สิบสี่ วัน ขอให้เข้าพบเจ้าหน้าที่ทางอำเภอ ซึ่งประกอบด้วยอสม กำนันผู้ใหญ่บ้าน และสาธารณสุขอำเภอเพื่อดูแลตัวเอง เฝ้าดูอาการปัจจัยเสี่ยง สิบสี่ วัน หรือโฮมการันตี โดยมีภาครัฐกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และเพื่อสร้างความเข้มแข็งในชุมชนให้ปลอดจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ต่อไป
ปิดมาที่ปากนะ แล้วเราก็ดึงให้
ช่วงนี้ไปติดตามการรายงานราคาสินค้าผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำและราคาน้ำมันกันค่ะ ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แปดสิบแปด สตางค์ ขายออกบาทละ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกเทรดเดอร์ส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมัน ดีเซล ยี่สิบสาม บาท หกสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล อี ยี่สิบ สิบเก้า บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบสอง บาท หกสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล เก้าสิบห้า ยี่สิบสอง บาท เก้าสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ขอบคุณที่มาจาก ออยไทย ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม ไปติดตามชมข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันกันค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี อากาศร้อน ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่อ อำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาหกนาที ขอขอบคุณ New เอ็ม จี Extender กระบะพันยักษ์ให้มากกว่าความแกร่งนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีได้ทางเพจ สถานีข่าว V Cable ที วี อุบลนะคะ และติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางคือทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยเ e ปซี่ซัมเมอร์ซ่าคว้าทองมูลค่า สิบ ล้านบาท